ว้าว ดูสิครับเพื่อนๆ อยู่กับของเล่นเยอะแยะเลย เราจะมาเปิดของเล่นที่อยู่ในกล่องตรงนี้โอ้เป็นเจ้าไดโนเสาร์สไปโนซอรัสนั่นเอง นะครับ หาเข้าไปปึ๊บ นี่ครับ นี่กบครับ กบกินหนอน นี่ผึ้งครับ ผึ้งชนถอย ปิดสวิตช์ตรงนี้ นี่ไดโนเสาร์คอยาวแบคิโอซอรัส จะเดินช้าๆ นี่ก็สิงโต สิงโตแล้วก็แบคิโอซอรัสอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ท่าทางจะวิ่งเร็ว นะครับท่าทางจะวิ่งเร็ว วิ่งเร็วจริงๆด้วย นี่ไดโนเสาร์ ทีเล็ก ตัวสีแดง แล้วก็ปลาดาว ปลาดาวแบบชนถอยครับ โอเค บ๊ายบาย